อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับนับจากนี้ไปแห่ม 17 วันนะครับสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ว่าสสครับการเลือกตั้งเตือนนี่ครับละออนรุ่นใหม่ตีอายุ
เจ้า
18 ปีขึ้นไปแล้วก็จะได้ใจซิทเตอร์แรก
ครั้งแรกเจ้า
ก็มีนักเหมือนกันคุณผู้ชมครับวันนี้เขาจะได้มาฟังเสียงละออนรุ่นนี้นะครับในถึงมุมมองของการเลือกตั้งเตือนนี่เปิ้นจะมีมุมมองอะไรอย่างกันอย่างได้กันพ่องนะครับจะได้มาอู้จากับผู้ร่วมรายการ2ท่านด้วยกันครับข้างๆผมนะครับน้องปณิพานรุ่งสิรินะครับผู้ช่วยประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่และแหมน้องหนึ่งนะครับน้องธีรพัฒน์มูลฟูคณะทำงานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เจ้าตอนทำน้องตึงสองคนน้อง
ทั้งสองท่านสวัสดี
สวัสดีครับ
ต้นไม้แล้วก็
ครับ
สวัสดีครับ
น้องฟลุก น้องต้นไม้เนาะเคยมาแล้วน้องฟลุก
และก็น้องฟุกเนาะ
อ่ะต้องถามก่อนเลยก่อนอื่นตีจะเฮาจะไปลงรายละเอียดน้องสองคนถือว่า กำลังจะเกยเลือกตั้งถูกต้องก่อหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นห้องว่า
ถูกต้องครับ
New Voter เลือกตั้งครั้งแรก
แม่น ครับก็เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเลยครับที่เราจะเลือกตั้งในปีนี้เนาะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ตื่นเต้นก็
อื
แม่น
ม
เนาะน้องฟลุกเราเป็นได้พ้อง
รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับก็คือเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเหมือนกันครับ
อืม อืม
ครับ เป็นการเลือกตั้งเตือแรกของเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศอย่างอีแต่ก่อนหน้าฮั่นเนี่ยเลือกตั้งประธานนักเรียนอย่างอีก็ต้องไปใจซิดอยู่แล้วเหมือนกันแม่นก็สัมผัสมา
อ่า เคยสัมผัสมาอยู่แล้ว
แม่นครับ
แล้วเนาะ
แม่นครับเพราะว่าอย่างน้องต้นไม้กับฟุกเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสภานักเรียนของโรงเรียนไงครับก็จะมีการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนอยู่แล้วเป็นปกติครับก็
อืม
ครับ
อย่างตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นระดับแค่ระดับโรงเรียนจะเป็นระดับเล็กอยู่แต่ว่านี่ก็จะมาเป็นระดับประเทศซึ่งเป็นระดับใหญ่นะครับ
อื
เจ้าตีเฮาฮื้อน้องสองคนมาอู้จ๋ามาแสดงมุมมองเรื่องของการเลือกตั้งในวันนี้เนี่ยเจ้าคุณผู้ชมเนื่องจากว่าน้องสองคนเนี่ยทำงานอยู่ในคณะของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่
ม
ถามเกี่ยวกับสภาเด็กและเยาวชนของเขาสักหน่อยหนึ่งว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรอย่างและเขามีมาเมือเลียง
สภาเด็กและเยาวชนนะครับก็จะเป็นองค์กรเด็กและเยาวชนที่จัดตั้งขึ้นครับโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมนั่นเองครับ
อ
ครับ
ก็คือื
ม
จะมีหน้าที่ในการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนหรือว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ครับโดยก็จะแบ่งเป็นระดับไปก็จะมีทั้งหมด4ระดับครับได้แก่ระดับประเทศจังหวัดอำเภอและเกาะตำบลครับ
อืมเพิ่นก็จะแบ่งเป็นย่อยๆกลุ่มจีแต่ของเขานี่อยู่ในระดับ
อื ม
จังหวัดครับ
จังหวัดแม่นก็ครับ
ระดับจังหวัด
แม่น
อย่างน้องฟุกเองทำงานกับสภาเด็กและเยาวชนที่มาเมือเลียง
อ๋อ
ทำงานมาได้ประมาณ2 ปีแล้วครับเป็น
2 ปี
ในการเป็นคณะทำงานสภาเด็ก
เปิ้นมีวาระกันก็
อืม
มีครับวาระ
มีครับ
กาครับ
ครับ
วาระของเปิ้นนี่มีประมาณกี่ปีอย่างไรครับน้อง
ประมาณ วาระ ละประมาณ2 ปีครับ
ครับ
อืมแสดงว่าน้องฟุกก็ใกล้จะครบวาระแล้ว
แม่น แม่นครับใกล้ละ
สองปี
2 ปีที่ผ่านมาผลงานเฮามีอะหยังพ่องตีทำกับพมจแล้วก็ทำกับสังคมครับ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่มันก็จะเป็น
ครับ
โครงการกิจกรรมหลักนะครับที่เขาได้ให้งบประมาณเรามาอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องขืองไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดเรื่องของ
อ ม
ครับ
คอร์รัปชันหรือว่าจะเป็นเรื่องของ การป้องกันการตั้งครรภ์อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นโครงการที่เปิ้นงบประมาณมาหรือว่าจะเป็นกิจกรรมภายนอกที่เราร่วมกับองค์กรอื่นๆในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็น
อืม
มูลนิธิสันติวัฒนธรรมครับ CSR จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม
ครับ อืม
เราก็ไปทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆกิจกรรมแน่นน่ะ
กิจกรรม ลักแนกเหมือน
แม่นครับ
เอก
กันเนาะข้อดีของการตีเข้ามาอยู่ในสภาเด็กและเยาวชน
อ่า
ข้อดีเลยก็คือ เราได้เหมือนเรียนรู้การทำงานเงี้ยครับเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็เป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวเก่าไปตัวเหมือนแบบว่า
ครับ
เราได้มาอยู่ตรงนี้เหมือนเป็นการลองสนามก่อนที่จะไปทำงานจริงในอนาคตอย่างงี้ครับก็
อืม
สนุกมากๆเลยครับแล้วก็เป็นการพัฒนาศักยภาพตัวเก่าตัวครับ
อื
ครับ
ม
ฟุกเหรอครับฟุกได้อันอย่างจากการมาเป็นสภาเด็กและเยาวชนจังหวัด
อ่า
โอ้คือได้เยอะแน่นอนครับก็คือตัวฟุกเองก็คือเพิ่งมาเริ่มทำก็คือตั้งแต่เข้าปีหนึ่งมาใหม่ๆเนี่ยครับก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ
คือแต่ก่อนคือเป็นคนที่อายมากพอมาอยู่สภาเด็กก็คือทำให้เรา ได้อู้ได้ฝึกพูดฝึกเข้าสังคมมากขึ้นเนี่ยครับก็คือสามารถ
อื ม
อืม
พัฒนาบุคลิกภาพสามารถ พัฒนาต่อยอดในการทำงานต่อไปได้ด้วยครับ
อืม
อ๋อเพราะว่าการเป็นสภาเด็กเนี่ยจะได้เปลี่ยนจากสถาบันอื่นๆตัวเหมือนก็ไม่ได้เฉพาะมชอย่างเดียวเหมือนก็ครับอ๋อ
แม่นครับ แม่น
ก็คือต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นตัวมีเครือข่าย
อืม
อ่า กึดว่าการทำงานในสภาเด็กและเยาวชนของเรา2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันหยังที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่ได้ทำมันที่ได้ไปช่วยเหลือเขาอย่าง
ก็คือแน่นอนเลยก็คือทำงานเกี่ยวกับสภาเด็กและเยาวชนก็คือความน่าภูมิใจที่สุดก็คือได้พัฒนาเด็กและเยาวชนครับในสังคมในพื้นที่ในท้องถิ่นของเราให้มีความรู้มีความสามารถแล้วก็ได้มีศักยภาพไปพัฒนาสังคมต่อไปครับ
อืม
ของต้นไม้แล้วครับ
ก็อย่างกิจกรรมที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการป้องกันการตระเตรียมเพื่อล่วงละเมิดทางเพศหรือว่า grooming ครับที่เราได้จัดกิจกรรมให้กับน้องๆเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อืม
อื
ก็จะเป็นน้องๆน้องๆ
ครับ
ม
นักเรียนระดับม.ต้นและก็ระดับม.ปลายครับ
อืมแสดงว่าเขาก็ต้องแบ่งเวลาเหมือนกันเนาะเพราะว่ากิจกรรมเขาก็หนัก
อืม
ของมอการเฮียนเขาก็หนักอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
แม่น
ก็ต้องแบ่งให้เพื่อบากระทบการเฮียนมันก็
แม่น
แม่นแล้ว
สำหรับการอยู่สภาเด็กอ่ะ
น้องๆแบ่งได้
แบ่งได้อยู่แล้วที่นี่มาพูดถึงการเลือกตั้งสสก็ว่าสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีถึงแห่งบักกีวันตั้งหน้าเนี่ยครับเปิ่นหาเสียงกันอะอย่างคือแบบม่วนกันขนาดเลยในฐานะเขาเป็นเยาวชนที่จะได้ใจซิดเตือแรกนี่เขารู้สึกจะได้กันพ้องครับ
<laughs> อืม
ก็รู้สึกอย่างแรกก็คือตื่นเต้นมากๆครับที่เราจะได้เลือกตั้งครั้งนี้เนาะแล้วก็มองว่าแต่ละพรรคการเมืองที่เปิ้นออกมาเสนอนโยบายของเปิ้นนะครับก็
ครับ
แต่ละพรรคเนี่ยก็น่าสนใจมากแต่ละนโยบายซึ่งเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเยาวชนแม่นก่อครับเราก็อยากที่จะ
อืม
เลือกพรรคที่เราสนใจดูพรรคที่เราแบบว่าชื่นชอบอย่างงี้ครับก็
อืม
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
อืม
คิดว่าผู้บริหารประเทศตีเราต้องการจะให้เข้ามาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในมุมมองของเขานี่ต้องเป็นอะไรครับ
ก็มองว่านะครับผู้นำที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศนะครับก็อยากจะให้เรียกได้ว่ามีความครบเครื่องอีดีกว่าครับไม่ว่าจะ
ครับ
อืม
เป็นในเรื่องของ เปิ้นฮ้องว่าศักยภาพของเปิ้นเองครับที่จะมาบริหารประเทศของเราให้สามารถนำไปแล้วก็พัฒนาไปได้ครับ
อื
อืม
ม
ฟุกเหรอ
ก็สำหรับผู้นำประเทศที่ ฟุกรู้สึกว่าอยากให้เป็นไปในปัจจุบันก็คือ มีความคิดใหม่ๆ
อืม
สามารถขับเคลื่อนสังคมสามารถ ช่วยเหลือสังคมได้อย่างแท้จริงครับก็คือมีความครบเครื่องอย่างที่ต้นไม้บอกก็คือมีปฏิภาณไหวพริบมีความสามารถมีความเป็นผู้นำครับ
เรื่องที่เขาอยากจะให้แก้สมมติว่าเขาได้ผู้นำประเทศปุ๊บเรื่องหลักๆที่เขาอยากจะให้แก้เลยมีก็ค่ะ
มีครับ
เรื่องอะไรอย่างเนาะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นถ้าเป็นต้นไม้เนาะก็เป็นในฐานะเด็กและเยาวชนครับก็อยากจะให้
ครับ
ท่านผู้นำเนี่ยแก้ในเรื่องของการศึกษาที่ไม่เท่าเทียมอย่างเงี้ยครับก็อย่างต้นไม้เนี่ยก็มองว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยในเรื่องของตัวเมืองหรือว่าตัวอำเภอรอบนอกชนบทเนี่ยครับมีการศึกษาที่ยังไม่เท่าเทียมกันครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นงบประมาณตัวบุคลากรเองหรือว่าในส่วนของเนื้อหาอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้มีการปรับให้ไม่ว่าจะเรียนโรงเรียนไหนเนี่ยก็มีการเรียนการสอนที่เหมือนกันครับ
อืม อืม
อืม
อาอันนี้สำคัญแต่เนาะพอบางทีเราออนในเมืองกับเราออนตีอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยต้องยอมรับว่าการเรียนการสอนเนี่ยมันบ่เหมือนกันแต่
เนาะ
แม่นครับ
เนาะเรื่องนี้สำคัญและอย่างน้องฟุกแล้วเจ้าอยากจะให้แก้ไขปัญหาเรื่องอะไรอย่าง
สำหรับตัวฟุกเองก็คืออยากจะให้แก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมครับการ
อืม
ขนส่งสาธารณะหรือแม้แต่สวัสดิการที่เป็นเกี่ยวกับสาธารณสุขเนี่ยครับแบบ อย่างบางทีการคมนาคม ก็คือใกล้ตัวเลยก็คือแบบอย่างละอ่อนรอบนอกจะมาเรียนในเมืองเนี่ยครับก็คือจะต้องแบบเสียตังค์ในการจ้างรถเดือนเพื่อที่จะเข้ามาส่ง
อ่า รถตู้ต่างๆเนาะอืม
แม่นครับก็คืออยากจะให้มีรัฐเนี่ยมีการแบบมีเขาเรียกว่านโยบายในการ ช่วยส่งเสริมให้มีแบบรถรับส่งอาจจะเป็นฟรีสำหรับเด็กที่มาเรียนอย่างเงี้ยครับ
อ
แล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ืม
แม่นครับ
แม่นเจ้า
ครับก็จะเห็นได้ว่าก็จะมองเรื่องของการศึกษาเพราะว่าใกล้ตัวน้องเป็นที่สุดนะครับสำหรับการที่จะให้ผู้นำคนใหม่ได้มาแก้ไขกันนะครับ
อืม แม่นเจ้า
ประเดี๋ยวนี้คือน้องทั้งสองคนได้มีโอกาสห่วมรณรงค์เจิญจวนเปื่อนๆออกมาใจซิดใจเสียงกันเตือนนี่ก็ครับ
ก็ ในช่วงนี้ครับก็มีการรณรงค์บ้างครับก็คืออย่างสภาเด็กและเยาวชนนะครับเราก็จะร่วมในการรณรงค์ให้กับเด็กและเยาวชนครับอย่างตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมที่จัดเป็นอย่างชัดเจนแต่ว่าเราก็จะชวนน้องๆเนี่ยได้ไปร่วม การฟังปราศรัยครับ
อ
ครับ
ที่จัดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ต่างๆครับว่าจะเป็น
ืม
อืม
เจ้า
ที่ผ่านมาอย่างเช่นสามกษัตริย์เป็นต้นนะครับที่
อืม
ครับ
มีการจัดกิจกรรมครับ
ครับของฟุกแล้วครับ
ก็อย่างสภาเด็กและเยาวชนก็อย่างที่ต้นไม้บอกว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการจัดที่แบบชัดเจนแต่ว่าฟุกเชื่อว่าสภาเด็กเชื่อว่าเยาวชนทุกคนเนี่ย จะรู้หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วว่าจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองจะได้อะครับ จะต้อง วันที่ 14 ก็คือจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ฟุกเชื่อว่าเยาวชนทุกคนเนี่ยคือความสำคัญแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้แน่นอนครับ
อืม อืม
อืม
ต้องบอกว่าน้องสองคนเนี่ยตีบอกว่าเป็น new voter
ครับ
ก็คือผู้ที่จะไปใจซิดเป็นครั้งแรก แล้วหลายคนก็มองว่ากลุ่มนี้เองมีบทบาทสำคัญนะในปีนี้เนื่องจากว่าตัวเลขของ new voter เนี่ยมันก็นักพอสมควรเนาะอาจจะยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เฮามองเรื่องนี้จะได้พ่องค่ะ
ครับก็ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนนะครับที่จะเลือกตั้งครั้งแรกในปีนี้เนาะก็เยาวชนนะครับอย่างที่เปิ้ลได้อู้ว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเนี่ยครับ
อืม
การที่เราเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่เราเนี่ยไปใช้สิทธิ์ของตัวเองและถ้าเราได้พรรคที่เราชื่นชอบเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของรัฐของประเทศไทยการปกครองที่เราแบบว่ามีการพัฒนาไปอย่างดีขึ้นเนี่ยครับแล้วก็
ครับ
ในฐานะเยาวชนเองเนี่ยที่เราเป็นเยาวชนเราจะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยสร้างพื้นฐานให้กับตัวเองอย่างต้นไม้ครับก็เรียนรัฐศาสตร์มาเนาะ
อ
ถ้าสมมุติว่า
อืม
ืม
ต้นไม้เนี่ยจะไปเป็นสสหรือว่าสวที่เราจะทำงานในอนาคตแม่นเนี่ยครับ
ในอนาคตเนาะ
ของฟุกล่ะครับ
แน่นอนเลยก็คือ ตัวเลข New Voter ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยครับก็คือแน่นอนว่ามันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมไทยใน
ครับ
เจ้า
ปัจจุบัน บ่มากก็น้อยแน่นอนครับเพราะว่า
อืม
มันน่าจะเป็นการเริ่มเข้าสู่ยุคของคนรุ่นใหม่แล้วอยากครับก็คือ
อืม
มีความตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครับผม
อืม แน่นอนน้องสองคนอู้มาจี้คือจะต้องไปใจซิดแน่ๆเขาจะต้องรักษาซิดของตัวเก่าเนาะเพราะเขาก็อยากได้ผู้นำตีจะมาพัฒนาบ้านเมืองของเขาแต่ก็มีบางกลุ่มตีบอกว่าเป็นการใจซิดครั้งแรกบ่ต้องไปแต่ก็ได้เออ
คือเป็นเรื่องของคนใหญ่ไปก่อนมันก็
เออเพราะจะได้มันก็ตึงได้บางคนอาจจะบอกว่าจะได้มันก็ตึงได้ภาคนั้นนะอะอย่างประมาณนี้เขาอยากจะบอกอะไรอย่างกับเขาสำหรับคนที่จะไปใจซิดครั้งแรกในเตือนนี้มันสำคัญขนาดไหน
ครับก็อยากจะบอกนะครับว่าเราทุกคนนะครับมีสิทธิ์มีเสียงในเมื่อเรามีสิทธิ์ที่เราจะเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะออกไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับ
อืมน้องฟุกแล้วครับ
ก็คือสำหรับตัวฟุกก็คือ การที่เราจะนอนหลับทับสิทธิ์เนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ บ่ควรทำอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าถ้าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองของเราจริงๆคือการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราทุกคนบ่ใช่แค่เฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นบ่ใช่แค่เฉพาะนักการเมืองคือมันเกี่ยวกับตัวเราทุกคนเลยบอกว่าตั้งแต่เราหลับจนถึงเราตื่นมันก็เกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งนั้นครับก็คืออยากจะให้กู้คนเยาวชนกู้คนที่อายุครบ18ปีบริบูรณ์ในปีนี้ก็อยากจะขอให้ไปใช้สิทธิ์กันให้ครบทุกคนครับ
อืม โอ้ตั้งแต่เขารับจนถึงเขาตื่นน่ะคุณเองนลินแต่เลยนะเนาะ
ครับ แม่น ครับ
ตื่นมาเปิดไฟละอย่างแรกละอ่ะเปิดน้ำอ่ะเกี่ยวข้องกันหมดเลยเนาะ
เกี่ยวข้องกับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตื่นมาแต่เลยยุคนี้เขาก็ยังคงได้ยินการเตือนกันอยู่เรื่องของการ
เออ เจ้า
อันซื้อสิทธิ์ขายเสียง
อืม
ครับในฐานะน้องสองคนเป็นเยาวชนรุ่นใหม่มองเรื่องนี้จะได้กันพองครับสำหรับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยครับ
ในเรื่องของตรงนี้นะครับก็คือเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่บ่ควรทำบ่ควรเกิดขึ้นในสังคมไทยเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆอย่างคือถ้าเราแบบว่าเราต้องการที่จะเป็นเนี่ยครับเราก็ควรที่จะใช้ศักยภาพของตัวเองในการที่จะ
ครับ
อืม
โปรโมตหรือว่านำเสนอพรรคของตัวเองให้น่าสนใจให้ประชาชนเนี่ยได้มาเลือกตั้งของพรรคตัวเองครับ
อื
อื
ม
ม แล้วยังกันปาละออนเยาวชนไปร่วมกิจกรรมในเวทีดีเบตต่างๆที่ผ่านมา
ครับ
เฮาก็ไปนั่งอยู่ในหั้นตัวเฮาหันอะหยังพ่อง
เราก็ผมก็ได้เห็น เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์มุมมองความคิดของแต่ละพรรคอะครับว่าเปิ้นเนี่ยมีนโยบายจะใดเปิ้นมีกำกึดจะใดที่จะมาแบบว่าบริหารประเทศของเราอย่างเงี้ยครับ
อืม
อื
อืมแล้วฟุกล้อฟุกได้มีโอกาสไปฟังเวทีดีเบตเหมือนกันไหมก็
ม
ครับก็จากการได้ไปฟังมาเนาะบอกว่าจะเป็นการไปนั่งดูหรือว่าการรับชมผ่านทางออนไลน์เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือมันสามารถบอกว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถดูการดีเบตได้เหมือนกันก็
ดูได้ อืม
รู้สึกว่าเรามองเห็นถึงคุณลักษณะบุคลิกภาพความเป็นผู้นำความพยายามหรือว่า นโยบายต่างๆของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก็ทำให้เรา สามารถเลือกได้นิดนึงสักหน่อยในใจเหมือนกันครับว่าแบบ เรา นโยบายของพรรคไหนเนี่ยที่มัน จะสามารถพัฒนาไปได้จริงพองเนี่ยครับ
ครับครับแต่วันนี้บทสนทนาของเฮาระหว่างกลุ่มเพื่อนกับครอบครัวพ่อแม่ที่บ้านอู้เรื่องการเมืองอู้เรื่องการ
อืม
อาจจะไปใจซิดเลือกตั้งกันนี่จะได้พ่องครับ
ก็อย่างกลุ่มครอบครัวนะครับที่อย่างต้นไม้เองอะครับก็
ครับ
เรียกได้ว่าอย่างคุณแม่เนี่ยเปิ้นก็จะมีความคิดที่เป็นความคิดเดิมเพราะว่าเรา มีช่วงอายุที่ห่างกันอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับครับ
ก็เราก็พยายาม นำเสนอพรรคที่เราชื่นชอบครับให้คุณแม่ฟังอย่างเงี้ยครับก็คุณแม่เปิ้นก็จะบอกว่าแล้วเปิ้นเป็นจะใดเปิ้นมีนโยบายจะใด
อ๋อ
อืม
พ้องอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ถือว่าเป็นการโปรโมตให้แม่โตยแล้วก็ถึงแม้ว่าถ้าในครอบครัวของเราเปิ้นจะบ่เลือกตัวเรา
อ๋อ ครับ
ก็เราก็พยายามมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแต่
อ่
เพราะว่าก็เป็น
ว่าถ้าเปิ้นบ่
า
สิทธิ์ของเขาที่เราบังคับไม่ได้ด้วยเนาะ
แม่น แม่นครับแต่
อืม
อืม
ถ้าเปิ้นบ่เลือกเราก็บ่เป็นหยังครับเพราะก็เป็นสิทธิ์ของเปิ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับอย่างของฟลุกนะครับวงสนทนาในการเลือกตั้งแต่นี้กับครอบครัวเป็นจะได้พอง
อืม
โอ้ของฟุกนี่ก็คือเรียกได้ว่ามีทุก Gen เลยอยู่ในบ้านก็คือ
อื
ครับ
ตั้งแต่
ม
Gen X จนถึง Gen Z เลยนี่ก็คือ มีตั้งแต่คุณยายเนาะจนถึงน้องเลยที่ยังอายุบ่ถึง18ปีอะครับ
เจ้า
ครับครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นไปในทางที่แบบใกล้เคียงกันนะครับ
อ๋อ
คุณยาย เดี๋ยวนี้คุณยายเปิ้นก็บ่ได้ว่าล้าหลังล้าสมัยไปเปิ้นก็มีการศึกษา
อ่า
ดูข่าวจากในโทรทัศน์ในโทรศัพท์มือถือนะครับแต่ก็อย่างที่อันได้บอกไปว่าเราบ่สามารถไปบังคับให้คนในครอบครัวเราเนี่ยเลือกเหมือนกับตัวเราได้มันก็เป็น
ครับ
อืม
สิทธิ์เป็นเสียงของเปิ้น เรื่องนี้ฟุกก็บ่สามารถที่จะไปแตะต้องได้แต่
อืม
อืม
สิ่งที่ฟุกรู้สึกว่า รู้สึก ภูมิใจก็คือน้องเนี่ยที่อายุยังไม่ถึง18ปีบริบูรณ์เนี่ยเปิ้นก็มีความคิดความอ่านในเรื่องเกี่ยวกับการเมือง
อื
สามารถ
ม
อ่านเรื่องการเมืองได้ นับได้ว่าแบบดีเลยอะครับก็รู้สึกว่า
อืม
คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็คือให้ความสนใจเกี่ยวกับการเมืองนักเหมือนกันครับ
แสดงว่าน้องเฮาคือความสนใจเรื่องของ
ดีจังเลยเนาะ
เรื่องการเมืองครับ
การเมือง เออ เวทีในครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเวทีน้อยๆเวทีหนึ่งนะเนาะแล้วก็สำคัญอย่างตีต้นไม้บอกบางทีเฮานำเสนอไปว่าอ่ะคุณเอกพรรคนี้น่าจะโอเคก็นโยบายเป็นอีเป็นอีแต่คุณเอกจะเลือกหรือเปล่าอยู่ติวันที่14อยู่ในคูหาเพราะเฮาบ่สามารถไปบังคับได้
ครับ แม่นทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ14จะได้ก็ตามแต่บ่ว่าจะเลือกพรรคไหนก็ต้องออกมาใจซิดเหมือนกัน
เนาะ อืม
สุดท้ายจะให้น้องถึงสองคนได้เจิญจวนเปื่อนๆน้องๆที่มีสิทธิ์ การเลือกตั้งเตือแรกออกมาใจซิดเลือกตั้งกันวันที่14นี้เริ่มตีต้นไม้ก่อนเลยครับ
ครับก็วันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับก็อยากเชิญชวนเยาวชนทุกคนนะครับมาร่วมใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะครับเลือกพรรคที่เราชอบเลือกพรรคที่เราสนใจเพื่อพัฒนาประเทศไทยของเราให้มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ครับน้องน้องฟลุกครับ
ครับก็วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ในปีนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเยาวชนทุกคนที่มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์นะครับเพื่อมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี new voter เป็นจำนวนมากใน เรียกได้ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็อยากจะขอให้ทุกคน
ครับ
บ่นอนหลับทับสิทธิ์นะครับ มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติได้มีการพัฒนาบ่ว่าจะเป็นในด้านไหนก็ตามนะครับ
เจ้าอ่ะ
ครับก็14นี่บ่ว่าจะเป็นไว้ไหนก็ตามแต่คุณผู้ชมต้องออกมาใจซิดใจเสี่ยงกันในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่8โมงจนถึงเวลา5โมงแลง
แม่นเจ้า เจ้า
ครับ
อันนี้เป็นเสียงจากน้องๆเยาวชนของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ที่มีต่อการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่14นี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนนะเจ้า
ขอบคุณครับ
ครับยินดีจะนะครับ คุณผู้ชมได้ย่างกันกำเดียวก่อนครับช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการเจ้านิติภาคเหนือกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ